โอ้ โดนอีกแล้วโอ้โหเนี่ยขนาดโดนเลยนะพี่น้องทำไมโดนนานจังเลยดูดิโดนอีกแล้วเนี่ยตัดกิ่งปุ๊บโดนเลยครับ ป๊าดพี่น้องบนน้ำรังนี้มีแต่น้ำหวานอย่างเดียวครับดูครับ จุงกระเอาเมียบางพอนกรุบนี่ ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพามาหามิมอีกเส้นเคยพี่น้องวันนี้วันเสาร์แล้วนะพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อวันนี้วันเสาร์แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะผมถ้าบ่มีอันหยังก็ พรุ่งนี้ว่าจะจัดเต็มระบบวันแรกสักวันหนึ่งไม่ แต่ถ้าเกิดมีอันหยังให้ทำก็ คงต้องเป็นวันหลังพี่น้องนะคงต้องเป็นวันหลังนะแต่ว่าพรุ่งนี้เมียผมหยุดแล้วจะได้หามิมแบบ สบายใจ ไม่ต้องกังวล หาวันละสองสามชั่วโมงมันไม่เต็มอิ่มมันไม่เต็มปอดพี่น้อง มันเดินแบบไม่ล้ามันยังไม่ล้าเท่าไหร่มันต้องแบบขาลากงี้เดินแบบตัด มิมจนหือจนท้ออะไรเงี้ยเออนะช่วงนี้น้ำหวานดีด้วยพี่น้องอ่ะโอเคมาถึงก็เจอรังแรกนะครับเออเหมาะเออคุ้มจากการแหวกมาพี่น้อง มาหมายนี้ครั้งที่แล้วไม่เจออะไรนะครับผมมาได้ขนาดนี้แหละแล้วก็กลับเพราะว่ามันยามรกเหลือเกินนี่ผ่านมาอีกประมาณเดือนกว่าครับ เจอแล้วรังหนึ่งครับผม หังบักใหญ่ไซโลด้วยครับผมแล้วก็หิวน้ำครับนึกว่าตัวเองเอาเอาน้ำมาด้วยเลยไม่ได้ยัดน้ำมาเพิ่มครับที่ไหนได้น้ำอยู่ที่รถพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปดูมิมก่อนหาไปเรื่อยๆพอทนได้อยู่เข้าไปกินน้ำทีเดียวไปครับผม นู่นมิมอยู่นู่นครับ อู้หังบักใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจุดควันก่อน วันนี้มีกระเป๋าทำความสะอาดบ้านได้กระเป๋ามาหนึ่งครับพี่น้อง โอ้มาอีหลี ไว้ใส่กระเป๋าเอาไว้ใส่มือถือใส่อะไรครับแหมใส่ไม่ใช่ไม่ต้องใส่เป๋าเก่งละสบายเลย ฮวบอ่าไปแล้วครับ รกหน่อย โอ้โหใหญ่บลักกักเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ใหญ่บึ้มนะครับ นี่ครับผมอุ้ยน้ำหวานเต็มถนอพี่น้อง เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อ่ะเมื่อวานมีคลิปหนึ่ง ผมไม่ได้ถ่ายแล้วที่สี่นะผมคิดว่าผมกดกดบันทึกภาพแล้วที่ไหนได้พอไปดูในสต็อกวิดีโอไม่มีครับ โอ้โห สุดยอดรังใหญ่มาก แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อขอขอเปิดทางจักข่าว วับ อ่า แค่ให้พึ่งโดนขวัญเอ้ยเจ้าหนุ่ยโอ้โห โอ้อยู่จนร้าง เอามาตอนก่อนทำไมไม่เห็น หรืออะไรบางตาจริงๆพี่น้องมาข้างก่อนไม่เห็นนี่ผมเดินฝั่งนู้นก็ไม่เห็น เนี่ยอยู่จนร้างแล้วเนี่ย โอ้นังดู นังดูแปลว่าจะล้มครับ อีสานวรรคำนั่งดู จะล้มจะล้ม ไอ้หยอน้ำหวานพอมีไหม ขอน้ำหวานแบบเต็มๆแบบเมื่อวานได้ไหม โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอถ่ายรูปสักครู่นะคะ โอ้โหมัน ย้อนแสงนะ ในโทรศัพท์ยังมืดเลยพี่น้อง ในโทรศัพท์ยังมืดเลยในโกโปรจะขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยน้ำหวาน มีอยู่เฮ้ยอาจ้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 า โอ้โหเดี๋ยวรังนี้ผมจะแขวนยังไงวะเนี่ย เกาะไว้ก็ต้นสับเสือวางอันนี้ไว้แล้วกัน นะครับแล้วผูกรังแล้วก็ ผูกกระกิ่งก็จัดการเลยโอเค ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ทางก่อนนะพี่น้อง เคลียร์ทางก่อน เพราะว่า โอ้ โดนอีกแล้วโอ้โหเนี่ยขนาดโดนเลยนะพี่น้องทำไมโดนนานจังเลยดูดิโดนอีกแล้วเนี่ยตัดกิ่งปุ๊บโดนเลยครับ โอ้เกินไปหัวหน้า ต้องลมนานขนาดไหน โอ้ย โดนไปหลายฉือครับนี่ครับ หนึ่งสอง โอ้โหเจ็บเด้อพี่น้องบ่เป็นบ่เจ็บ อ๋อ คือจะไล่เท้ คักเทหัวหน้าคักเท พูดหลังแรกก็หมันเหล็กในเลยครับ โอ้โห น้ำหวานเต็มหลัง โอ้ยคุ้มอยู่ครับโดนต่อยก็คุ้ม <laughs> ไปไปไปถอยกำลังคนก่อน ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยไฟหมดพอดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจุดไฟแป๊บนึงเชื่อพี่น้อง รังเต็มเต็มครับหัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำเต็มเต็มครับผม โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้ยดีมากดีมากพี่น้องหังใหญ่ น้ำเต็มแล้วครับผมน้ำเต็มแล้วโอเคครับผมโดนจัดเป็นสองชุดครับผมสองตัว มันเหล็กในแต่รังแรกเลยครับ หังบักใหญ่เลยพี่น้องโอเคขอตัดแล้วก็แพ็คนะครับเอาไว้แขวนครับโอเคครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับรังแรกที่เราได้นะครับผม อ่าโอเคถ้าไม่มีใครมาเห็นก็อีกยี่สิบวันเจอกันเดี๋ยวผมมาเอาใหม่ครับ รังยังคงไม่น่าจะฟักเร็วๆนี้หรอก ดูทรงดูทรงแล้วนะฮะ เฮ้ยเหนื่อยพูดผิดถูก ไปผมหาต่อครับหาจนทั่วแล้วไม่เจอ รังที่สองมาแล้วพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกับไอ้รังที่เผาครับ โอ้เดินไปหาซะไกลเลยอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้รังใหม่ด้วยพี่น้อง อยู่ข้างบนนี่ครับ จะขึ้นไปตัดยังไงเอ่ย ถึงแล้วถึงแล้วอู้น้ำหวานน่าจะดีพี่น้อง น้ำหวานน่าจะดี แต่เพิ่งจะดูแค่ไหนไม่รู้ พอลมหาเรา เออลมไปฝั่งนู้นด้วย โอ้ยน้ำดีไปเฮ้ย น้ำดีน้ำดี แต่โอ้จับได้แค่ข้างเดียว ดูสิ ตรงนี้แหละทำให้น้ำหวานแตก อื้อหือ สุดแรงเกินเลยพี่น้อง ทางไกลไม่เข้า โอ้โห ขึ้นอีกนิดนึง ไม่งั้นไม่ได้ โอ้ย พูดกันตรงๆอย่าตอดเด้อ <laughs> มันเจ็บ โอ้โหลม โอ้โหตัดไม่เข้าครับ อือหือ อ้อ โอ้โห กันไกล โอ้ย ไม่เขียนจังเลยพี่น้อง โอ้โห ตัดยังไงก็ไม่ขาด อืมน้ำหวานแตกไหม ไม่แตกพี่น้อง เอาละครับผมน้ำหวาน เกือบเต็มนะโอ้แต่ดีอยู่ ถือว่าดีมากๆเลยแหละ โอ้ย เอายากพี่น้องเลย โอเคครับผมแพ้ครับ รังขอไปด้วยนะพี่น้อง ไม่ไหวจะปีนขึ้นไปวาง อ่าโอเคครับผม เอาละครับผม ขากลับบ้านครับตอนนี้จะบ่ายสามแล้วหมานอีกแล้วพี่น้อง คนมันจะหมานหน้าตาเหมือนจิ้งจกมันก็หมานพี่น้อง หน้าตาคือขี้เกียจมันก็หมานคือเก่าละพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างเทิงนี่ครับพี่น้องหัวน้ำเบลอเลย น่าจะเป็นรังใหม่ ขึ้นไปดูนะครับไปผมไป มันสิหมานพี่น้องเอ้ยนู่นอยู่ข้างเทิง หน้าตาหล่อยังไงมันก็หมาน หน้าตาคือขี้เกียจยังคอยมันก็หมานคือเก่า เอ้ย ขอจุดไฟแป๊บนึงครับ จุดเออ อันนี้มันดีอย่างนึงนะพี่น้อง จุดนี้เดียวมันก็ติดแล้วครับแล้วมันก็ไม่ดับครับ ไม่เหมือนกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวดับครับผม เอาละเอาละ โอ้โห ต้องหาโอกาสไปซื้อไก่ใหม่แล้วพี่น้องไม่ไหวแล้ว โอ้เดี๋ยวจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นตรงนี้แล้วกัน เอาส่งควันไปก่อน โอ้โห ตัดบกขาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหละ มาถึงแล้วพี่น้อง สุดๆพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้คลิปกว่าจะได้น้ำหวาน โอ้โหตัดทีละนิดครับ ลำบากนี่เอาพี่น้อง ชิบหายแล้วควันหมดแล้วครับ แล้ว หมดไปที ในกระเป๋ามีไหม เออยังมีอยู่ เอาละ ขอดูควันแป๊บนึงมันดุนะเหมือนรังแรกโดนนะครับ ขนาดว่าโอ้โหนี่ขี้รังนี้ หัวน้ำหวานอันนี้มันแตกแล้วครับ อือหือ แม่เจ้าเฮ้ย กันไกล ขายน้ำผึ้งได้จะซื้อไกลใหม่เลยครับ โอ้ยสนับสนุนผมได้ครับผมนานเรียบร้อยครับ กระบอกพันหล่นแล้วโอ้โหใหญ่มาก ขอสลัดก่อนพี่น้อง โอ้โห หัวน้ำหวานล้วนๆ รังยังไม่มีเลย อ๋อ โอ้โหพี่น้องดูครับ หัวน้ำหวานล้วนๆไปครับผม สุดยอด หลังใหม่ ยังไม่ได้หยอดเลยครับกำลังจะหยอด โอ้โหแทงตาย อือหือ อุปสรรคสุดยอด โอ้โห ออกมาได้แล้วพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อน พักเหนื่อยกันครับ ป๊าดพี่น้องหมดน้ำรังนี้มีแต่น้ำหวานอย่างเดียวครับดูครับ ใหญ่บลักกักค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 ักขนาดพี่น้อง ดูว่าโอ้โห โอ้ ขวดเอ็มร้อยนี่ได้ประมาณสองขวดแน่นอนครับ ยังต่ำครับผม โอ้โหใหญ่มากครับ โอ้สุดยอด โอเคครับพี่น้องครับนี่ครับรังที่สามความจริงที่สี่นะไอ้รังที่สามผมไม่ได้ถ่ายเพราะรังมันเล็กนิดเดียวแต่หัวน้ำหวานเต็มครับมันถ่ายยากมันอยู่ มันอยู่ในในดงสาบเสือนะครับมันมันรกมากเลยมันถ่ายยากครับมันเลยไม่ได้ถ่ายแต่หัวน้ำนี้ครับดีตัดสินใจจอดครับคิดว่าเอ้ยจะกลับบ้านแล้วขอดูหน่อยเพราะยังไม่ได้ดูสักทีเลย ต้นข่อยนี่ครับ โอ้ใหญ่มากพี่น้อง สุดๆครับผม โอ้หมายขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้ของของตั้งแต่หามาครับหมูน้ำนี่ครับ เดี๋ยวเสียดายแหว่งไปนิดนึงอันนี้เป็นรอยแหว่งของกิ่งไม้ครับผม โอ้โหสุดยอด น้ำหวานล้วนๆครับผม ไปกลับบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปวันนี้ ถึงเวลากลับบ้านครับผมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ถ้าพรุ่งนี้ว่างก็เดี๋ยวจัดเต็มระบบให้ครับผมไป